สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชมภาพผนังโบสถ์และวิหารแห่งประเทศไทย เกี่ยวกับภาพพุทธประวัติ ภาพที่ 8 โกธัญญพราหมณ์ถวายคำพยากรณ์เจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อพราหมณ์8คนเข้าเฝ้าพระเจ้าสุทโธทนะ ณ พระราชนิเวศแห่งกบิลพัสดุราชธานี ถวายพยากรณ์พระสิริลักษณ์ พระสิทธัตถกุมารซึ่งเพิ่งประสูติใหม่ ในพราหมณ์8คนนั้น 7คนที่เจริญด้วยวัยวุฒิได้ถวายพยากรณ์รวมกันเป็นสองคติว่า พระกุมารนี้ถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจาตุรนจักรพรรดิมหาราชาธิราชเจ้า ถ้าออกทรงผนวชจะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก โดยยกนิ้วมือสองนิ้วยืนยันพยากรณ์ดังในภาพนี้ ส่วนโกธัญญพราหมณ์ซึ่งยังหนุ่ม ในวงเล็บผมหนวดดำ แต่สูงด้วยวิทยาคุณ ได้ถวายพยากรณ์เป็นคติเดียว โดยยกนิ้วมือนิ้วเดียว ยืนยันดังปรากฏในภาพนี้ว่า พระราชกุมารพระองค์นี้จะไม่อยู่ในราชสมบัติ จะเสด็จออกทรงผนวชและตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลกแน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอื่น คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ